น้องต้นไหนครับ
ชื่อเสือจันทร์สออิสระโชติครับหรือเสือจันทร์
ครับวันนี้ชกพิกัด
110 ปอนด์ครับ
มาสอบเกินไป
เกินไป2 ปอนด์กว่าๆซ้อมอยู่ที่เสือจันทร์ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มีรุ่นพี่ครับชื่อพญาครุฑแล้วก็เพื่อนๆในค่ายอีกเยอะครับ
น้ำหนักนี้สรุปเราคุมมากี่โลแล้วก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้คุมมาทั้งหมดก็7 กิโลครับ
โอ้โห คือเราโตไวมาก
ใช่ครับ
คือหายไป3 เดือน
ครับ
คือพรวดๆเลยแล้ววันนี้เจอใครครับ
ครับ เรียบพลอยมงคลจอมเมืองศรีครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ไม่เคยเจอเลย แล้วเราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็ รอดูครับ ลองพยายามนวดขาเขาดูก่อนครับเขาแพ้ขาด้วย
แล้วหายไป3 เดือนจะหมดไหมเนี่ย
ไม่รู้ไงครับก็หายไปนานด้วยครับ
ก็เดี๋ยว ต้องลองดูเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุ16ครับ
คนจังหวัด
สงขลาครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ปล่อย57กว่าๆเป็นมวยสไตล์ฝีมือเข่าครับ
โอ้เป็นมวย ซ้ายขวา
ถนัดขวาครับ
สูง100
ประมาณ169ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
27
ฝากพี่น้องก็เชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวใต้หรือว่า FC ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม ขอบคุณครับอันนั้นต้นนะครับ
ผมพลอยมงคลจอมเมืองศรีครับผม
ครับนี่ชกพิกัด
110 ปอนด์ครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไง
ก็ผ่านครับ
พอดีเลยแล้วอย่างนี้เราคุมมากี่โล
ครับผม ประมาณ4 โลครับผม
4 โลนะ ถือว่าต่ำสุดหรือยัง110ตอนนี้
ก็ยังครับผม
ยังทำต่ำกว่านี้ได้อีกเนาะ แต่วันนี้ชกกลางวัน เจอใครครับ
เสือจั่นครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาแล้ว เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูมาแล้วครับ ก็มีลูกฮึดแล้วก็มีหมัดมีแข้งมีเข่าครับ
ก็ดูครบเครื่องเนาะ วันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ คิดว่าน่าจะวัดเข่าก่อนครับ แล้วก็
นะ
มีแข้งมาด้วย
แล้วก็วัดฝีมือไปปลายเอา แล้ว วันนี้เราคุมซ้อมๆมาทั้งหมดในกี่วัน
ประมาณ20 วันได้ครับ
20 วันได้ซ้อมอยู่ที่
ค่ายจอมเมืองศรีครับผม
ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้าง
นพรัตน์กับเกียนดาวครับ
แล้วก็มีพี่เทรนเนอร์ช่วยกันเนาะ
ครับ
นะครับ เราล่าสุดนี่น็อกใครมานะ
กำไรหยกเล็กครับ
กำไรหยกเล็กนะ ความมั่นใจตอนนี้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็90ครับ
90% นะ ตอนนี้ร่างกายก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
ครับผม
นี่คือเวทถนัดแล้ว หรือว่าต่ำกว่านี้อีก
ก็109ก็น่าจะได้อยู่
109 ยังได้อยู่ 110 วันนี้ก็ไม่มีปัญหา
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้18ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ไปปล่อยกิโล
54 55ครับ
คุณเป็นเราเป็นมวย
มวยเดินมวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูง100
165ครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
30-40 ครั้งครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
สวัสดีครับผมพลอยมงคลจอมเมืองศรีนะครับฝากเชียร์ผมด้วยนะครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ